โอไฮโอคอนนิจิวะสวัสดีค่ะ
เขียวเลยเหรอ
ตอนนี้อยู่กับ
พี่เต้ให้โก้หนู
Soni Channel นะคะ ตอนนี้ก็
โอ้เยอะเหรอ
เดี๋ยวจะมาลองวาดตัวการ์ตูนกันนะคะ
เยอะจะตายโอ้โหถามพี่เต้เต้ให้หนู
ก็ไม่เคยได้วาดเลยอะบอกว่าจะวาดใช่ไหม
ทั้งหมดมาตึก ที่มันนั้นตึง
แต่ว่ายังไม่ได้วาดเลยก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไอเสียงบ้านั่นอีกแล้วเหรอ
โอเค เราก็จะลองมาวาดกันนะคะ
ตึงตึง
ก็วาดไปแล้วล่ะค่ะ
มันอุปสรรคแมงมุมยักษ์
นี่นะคะ อุ้ย
คือบอสไวรัส
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยพี่ว่าบอลไปร้านเลยที่จำได้
ขออภัยขออภัย ขออภัยนะคะ โอเค ได้แล้ว
มันตัว
นะคะ
อะไรวะเนี่ย
นี่นะคะ
วาดบอสไปรับแบบสติ๊ก
ก็ แบบนึง
นะครับ สวัสดีครับคุณตรูนอุ้ยเฮีย
เห็นหน้าเรียบร้อยแล้วล่ะ ลองสั่นเอ่ย
โยเด
เออกล้าเล่นอะไรไม่เคยเล่น
เออ โย
อยู่ โยโยโย โอเคนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาวาดกระโปรงนั่นเอง
โอ้ที
อาชาลาอาโอเคนะครับ ชื่อของโซดิชนะครับ ชื่อคุณตูนนะครับ
พ่อมึงตายแล้วสัตว์
ชื่อคุณตูนนะครับ
สั ตว์โอเคนะคะหลังจากไปวาดค่ะมา
โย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 
เฮ้ยมึงตีอะไรกู
ก็
แบบแบบยูยูตุยยูตุยเนอะแต่ยูยูเนยูแต่ยู
นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆวาด
ยู ดีหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันก็แพงไรวะไอ้ไปดีเรียก
นั่นเอง ช่างหัวมันนะคะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง อย่าไปสนมันนะคะ
อาดาดาเฮเออาดาดาเฮ
เฮ้พ่อง
อาดาดาฮาดาจาจาเดอาเดเอาครับคุณโซน
พูดคำหยาบไม่ดีนะครับ
คุณโซนนี่ชแนลเขายาวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเขาถ่ายอะไรไม่รู้ครับผู้ถ่ายอะไรน้องๆดูไม่รู้
กูรำคาญพวกมึงแล้วเนี่ย
ถ่ายอะไรน้องๆดู
เดี๋ยวกูจะไม่ออกมาเล่น
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวข้องเลยไปแล้ว
ไม่เกี่ยวและสัตว์ ไหม
เฮ้ยยุ่งไม่ช่วยคิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไม่ออกมาเล่น
จำได้แล้วโค้ดไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไม่ออกมาเล่นเลย
เออเพราะมึงไงกล้าไอสัตว์
โอเคนะคะ
ต้นไม้กันอยู่ถามพี่เต้
ไอเต้รู้ที่ไหนอะ
นี่นะคะ
เต้เห็น เต้เห็น
อย่า อย่าไปสน
อันนี้ก็คือบอส
ไม่ไม่ไม่วาดมือไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาวาดมือ วาดมือนี่นานแน่นอน
ว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละครับตอนนี้ว่า
วาดผ่อง
นี่คลิปใครเนี่ย ซันเหรอ
อืม
เริ่มละเริ่มละออกเริ่มออกหน้าตาแล้วพี่ดู
ไอสัตว์เอ้ย ทำอินโทร
เดเสร็จแล้ว มีทั้งบอสพ่อมดแล้วก็บอสไวรัส
เอ้ยสันอย่าวาดเล่นเยอะดิ
เนี่ยวาดแค่สามตัวเอง
เราต้องวาดอาวุธ
พอจบ
จบ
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 จบเปล่า
อย่าบอกนะว่ามึงระเบิดนิวเคลียร์
นี่นะคะ ก็จะค่อยๆวาดผม
เฮียมึงคุยอะไรวะ
อ้าว
อะไรเขาพูดคนเดียว
เสียงเลี้ยง ติดดาบที่สูง
นี่นะคะ
ธนูธนูที่มัน
ต่อไปก็จะพยายามวาดมือนะคะ
สามารถยิงสามแฉกได้
โอ้เอามา
ตาเดี๋ยวพี่ช็อกเลย
เชิญนินจามา
เดี๋ยวพี่ช็อกเลย
วิ่ง
อื้อหือเส้นเลือดขึ้นเลย
วิ่ง
บอสเปล่า
ไปดูคุณ Soni Channel เลย
ไม่รู้สึก
ไม่ต้อง
ชกไม่รู้สึก
จะดูอ่ะ
อืม
อืม
อืมกระดาษเปล่า
ชาจะโอ้เย่
ก็ไม่ค่อย
อืม
อืม ผ่อง
กล้าไม่
ใช่ ไม่กล้าชอบกวน
เออ
เออเฮีย
ไม่เอาคนอื่น
ไอสันทำ channel ไม่เป็นแล้วมึงก็มากวนตีน
ทำไมต้องมี channel ต้องกวนกันบ้าง
channel คนอื่นเนาะ
ไม่ได้กวน
โอเคเสร็จแล้วนะคะ
แล้วทีนี้บางทีไอ้ก้าก็อาจจะต้องพูดว่า ถูกต้อง
ก็ไม่ค่อยสวยนั่นเอง
ขอวาดม่อนตัวนึงนะ
โอเคก็
ไม่เอาดีกว่าไม่วาด
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไซโยนาระบ๊ายบายนะคะ
วาดยาก
พี่ว่าสวย
โย